ผมทรงพล มูลศรีครับ หรือทรงพลเพชรพานทองนะครับ เป็นชื่อศิลปินนะครับ ทรงพลเพชรพานทอง เป็นชื่อศิลปินและเป็นชื่อปุ๋ยอินทรีย์เพชรพานทองที่ผมจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ทำไมผมถึงมาทำธุรกิจ SP Nano นะครับที่หันมาทำตัวนี้นะครับหนึ่งปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ออกตัวช้าไม่ทันใจเกษตรกรนะครับ ออกตัวช้าไม่ทันใจเกษตรกร ไม่มีปุ๋ยทางใบเข้ามาช่วยเสริมพอผมมาพบกับ นาโนตัวนี้นะครับ ทำให้ผม มีกำลังใจที่จะทำธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาใหม่ เพราะฉีดพ่นแล้วครับภายใน7วัน3วัน7วันข้าวจะพุ่งสูงเร็วโตไวทันใจครับปุ๋ยอินทรีย์ออกตัวช้า เมื่อตัวนี้ฉีดนำร่องข้าวจะโตไวปุ๋ยอินทรีย์ออกตัวช้าก็จะช่วยเสริมกันไป แล้วเข้ามาทำตัวนี้เพราะหนึ่ง มันทำให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นโรคภัย แมลงไม่รบกวนต้นข้าว แล้วทำให้ผลผลิตของ ข้าวเนี่ยเพิ่มขึ้น สุขภาพร่างกายของเกษตรกรก็ จะดีขึ้นนะครับเพราะเราลดการใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีลง แล้วหันมาใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับแทบจะไม่ต้องใช้ ของอะไรที่อยู่ใน ตลาดตามร้านค้าเลยนะครับเพราะเราปราศจากเคมีจริงๆครับจะมีเคมีอยู่ช่วงที่คุมค่าหญ้าเท่านั้นนอกนั้นใช้ของเราเนี่ยแมลงไม่รบกวนนะครับยันถึงการเก็บเกี่ยวเลยของอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าช่วงแรกๆที่ท่านเอาไป ใช้กับนาข้าวอยากจะแนะนำให้ท่านสมมติว่าท่านใช้สัก 40-50 ไร่นะครับท่านทิ้งไว้หนึ่งแปลงนับสัก5 ไร่โดยไม่ต้องเอาตัวอื่นมาปน ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีใดๆมาปน ใช้แต่บริษัทของบริษัทของเราอย่างเดียวทดลองดูว่าสามารถป้องกันแมลงได้ไหมนะครับถ้าท่านมั่นใจเต็มที่มั่นใจแล้วท่านค่อยปล่อยหมดทั้ง 40-50 ไร่ นะครับ